ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ตอนนี้วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคมก็กำลังจะเข้าสู่เดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนของวันหยุดเยอะพอสมควรเพราะว่ามีเทศกาลใหญ่ปีใหม่ไทยนั่นคือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะฮะและเทศกาลสงกรานต์แล้วปกติคุณผู้ชมทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่าการขับรถ กลับต่างจังหวัดหรือว่ากลับภูมิลำเนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะน่าเบื่อ น่าเบื่อตรงที่จำนวนรถมันเยอะเหลือเกินแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะ เป็นคนที่ลำบากมาก ลำบากมากเนื่องจากเขาไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะซื้อตั๋ว เพื่อขึ้นรถทัวร์แล้วกลับบ้านมันมีแบบนี้จริงๆนะคุณคือหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยพวกคนรวยๆเขาก็นั่งเรือบินกันนั่งเครื่องบินกัน พวกคนที่เขาไม่ค่อยมีตังค์แบบนี้ เขาก็ต้องนั่งบขสกันแต่มันมีคนที่ไม่มีตังค์ถึงขนาดที่ว่าต้องไปอาศัยนั่งรถหลังกระบะ เวลาคุณเห็นคนนั่งหลังกระบะน่ะคือคนที่ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะเอาไปซื้อตั๋วบขสแล้วเดินทางกลับบ้านมันมีคนแบบนั้นแล้วจำนวนมากซะด้วยนะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือหมอชิตครับคุณผู้ชมครับแล้วหลังจากรัฐบาลเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการม.33 เรารักกันก็ปรากฏว่า น้ำตานองอาบสองแก้มคุณคือมันดีขึ้นน่ะว่าง่ายๆก็คือใครก็ตามที่แต่ก่อนจะต้องติดรถเพื่อนหรือว่าติดรถญาติเดินทางกลับภูมิลำเนาเพราะไม่มีปัญญาจะไปซื้อตั๋วที่รถบัสบขสแต่ปีนี้คุณสามารถใช้เงินม.33 เรารักกันไปซื้อตั๋วได้แล้วนะฮะอ้าวประกาศให้คุณผู้ชมทราบกันทั่วฟ้าเมืองไทยเพราะว่าปกติแล้วน่ะเงินจากการอัดเข้าไปในเป๋าตังอัดเข้าไปในเป๋าตังแล้วใช้จ่ายผ่านโครงการนั้นโครงการโน้นโครงการนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคไข่ไก่ข้าวสารน้ำมันพืชน้ำปลากะปิหรืออะไรก็แล้วแต่น้ำยาซักผ้าแฟบผงซักฟอกหรืออะไรก็ตามแต่มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่อนุญาตให้คุณใช้เงินจากสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นั่นคือการซื้อตั๋วรถบขส มันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเยอะคุณกีรติผู้ระหงเดินทางลงไปที่บขสเนี่ยฮะที่หมอชิตเนี่ยปรากฏว่าไปเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป๊ะพอดีเลยจริงๆกำลังจะกลับแล้วด้วยนะฮะเพราะว่าไปรอแล้วไม่เจอใครคือมันไม่เจอเคสไปเจอครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวของคุณวรรณาชัยจะโปะครับเป็นผู้โดยสารเนี่ยคุณพี่วรรณา มาซื้อตั๋วโดยสารด้วยเงินเยียวยาจากรัฐบาลในโครงการเรารักกันบอกว่าปกติแล้วตอนเดินทางกลับบ้านบ้านอยู่โคราชนะฮะต้องอาศัยรถกระบะของญาติ เผอิญปีนี้คือ คือถ้าไปได้เองอ่ะมันมีเงินซื้อตั๋วเนี่ยมันก็ดีกว่าพี่เขาก็เลยตัดสินใจมาที่หมอชิตเนี่ยแหละครับ นะประกอบกับอยากกลับบ้านด่วนด้วยรถญาติไม่ว่างด้วยก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับใครชีวิต เดินทางไปที่บขสหมอชิตเนี่ยแหละ แล้วก็ม.สามสิบสามเรารักกันแล้วซื้อตั๋วได้ด้วยแล้วซื้อสี่ใบเลยเห็นไหมฮะเมื่อกี้เดินกันไปสี่คนเนี่ยสี่คนเนี้ย สุดท้ายได้กลับบ้านแล้วป่านนี้ถึงโคราชแล้วไม่ทราบดูข่าววันศุกร์อยู่หรือเปล่าครับสวัสดีทุกๆท่านที่นั่นด้วยนะฮะเอาลองฟังเสียงพี่เขาหน่อยครับ
เดินทางไปไหนอะคะ
ไปโคราชค่ะ
ไปโคราชแล้วเมื่อสักครู่นี้เราซื้อตั๋วด้วยอะไร
ซื้อตั๋วได้มสามสาม
มสามสาม เรารักกัน
ซื้อกี่คนนะคะ
ซื้อสี่คนสามคน
สามคนครึ่ง
ก็ สามคนกับเด็กสี่คน
เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อยกว่าบาทก็ ช่วยได้ ดีอยู่ค่ะ
ที่ต้องที่ว่ามันมันมีตัวนี้มาช่วยจ้ะ
มันก็ดีก็มีเงินมาช่วย มันก็ถ้าไปหลายคนมันก็เยอะ
<laughs> คือไปหลายคนมันก็เยอะอยู่อย่างที่บอกไม่งั้นต้องนั่งทนร้อนตากแดดท้ายกระบะไม่ไหวนะฮะ ด้านอีกคนนึงครับผู้โดยสารชื่อว่าคุณสามารถสวัสดิ์บอกว่าเดินทางกลับบ้านที่โคราชไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วปีไหนไม่มีตังก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้เนื่องจากไม่มีค่ารถออกจากบ้านที่กรุงเทพไม่ได้ที่ที่พักนะฮะกลับไปก็ไม่มีเงินไปฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติอีกก็ไม่รู้จะกลับไปทำไมแต่เพิ่นว่าปีนี้มีเรารักกันเลยได้กลับฮะ
มันก็ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายช่วยเหลือ ช่องทางหนึ่งนะครับตอนแรกก็จะไม่ได้ตั้งใจกลับบ้านนะครับพอดีก็เลยกลับบ้านครับพอเข้ามาครับ
ค่าตั๋วเท่าไหร่อ่ะพี่
สองร้อยเก้าบาท
สองร้อยเก้าบาทใช้แอปก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเนาะ
ครับ
คุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าเงินสองร้อยกับอีกเก้าบาทสำหรับใครหลายคนนั้นเป็นเงินที่มัน มันดูเป็นอะไรที่น้อยมากนะฮะแต่สำหรับใครหลายคนและผมเชื่อว่าเกินล้านคนในประเทศไทยนะครับ จากข้อมูลเนี่ย ที่แบ่งจากประเภทบัญชีของเงินฝากเนี่ยเราดูแล้วเราก็รู้เลยว่าสองร้อยเก้าบาทสำหรับใครหลายคนนั้นถือว่าเป็นเงินจำนวนมาก ที่จะทำให้เขาได้เดินทางกลับจากที่ที่หนึ่งที่มาอยู่เพื่อทำงานกลับไปอยู่บ้านเกิดไปเจอคนที่รักทั้งนั้นน่ะเนี่ยมันดีตรงนี้นะฮะบขส.ตอนนี้เตรียมตัวแล้วครับปกติแล้วบขส.เนี่ยคนจะใช้วิธีการเดินทางคือจองตั๋วล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรก็ตามมาช่องทางออนไลน์แต่ว่าปีนี้จะผิดแผกแตกต่างไปสักหน่อยนะครับเนื่องจากตอนนี้คนยังไม่มั่นใจว่าพอถึงสงกรานต์แล้วตัวเองจะได้หยุดกี่วัน นะตอนนี้ผลยังไม่ออกนะฮะซึ่งผมก็เชื่อว่าเมื่อมาถึงวันนี้คือยี่สิบหก ยี่สิบหกก็อีกสักประมาณยี่สิบวันจะถึงสงกรานต์ <coughs> ผมว่าประมาณสักสัปดาห์หน้าถ้าเราได้คุยกันเรื่องนี้อีกเนี่ยก็น่าจะมีคนไปซื้อตั๋วเยอะเพิ่มขึ้นตอนนี้คนยังไปไม่เยอะเนื่องจากยังไม่รู้ว่าบริษัทของตัวเองหรือหน่วยงานของตัวเองเนี่ยให้โอกาสวันหยุดนะกี่วันเพราะว่ามันติดตรงที่โควิด สิบเก้า ด้วยแต่อนุญาตให้เดินทางนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ สงกรานต์ปีนี้เดินทางทั่วประเทศได้ไม่ว่าจะอากาศทางบก ทางน้ำคงไม่มีแล้วมั้งกลับบ้านนั่งเรือ อาจจะมีก็ได้บางจังหวัดอ้าวแต่ไปได้หมดเออไปได้หมดไม่ว่าคุณจะบ้านอยู่ไหนก็ตามในประเทศนะครับออกเดินทางได้หมดเลยอ้าวท่านก็ลองวางแผนดูครับแล้วพอมีเรารักกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่จองตั๋วผ่านระบบล่วงหน้ากันเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้ลิงก์กันเนี่ยนะฮะอ้าวยินดีด้วยแต่คราวนี้คนใช้เรารักกันก็ไม่ได้หมายความว่าใช้เรารักกันเพียงแค่การซื้อตั๋วบขส เพราะว่าบางคนตอนนี้ยังไม่ได้เงินไปใช้นะฮะแต่ว่าได้สิทธิ์แล้วมันมีประเภทนี้ด้วยพิเศษสำหรับโครงการเรารักกันมันจะมีประเภทหนึ่งคือได้สิทธิ์แล้วได้เงินแล้ว <coughs> กับสองคือได้สิทธิ์แล้วคุณยังไม่ได้เงินไปใช้แต่คุณไม่ไม่ต้องกลัวนะครับผมผมเตือนคุณไว้ก่อนตรงนี้ว่าหลายคนบอกว่าก็ได้เงินมาแล้วแต่มันยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะมันจะไม่หายไปไหน แต่เดี๋ยวเขาจะให้คุณทีนึงเป็นก้อนไปเลยนะฮะคนที่ได้เร็วเนี่ยเขาจะได้เป็นสี่งวดงวดละ หนึ่งพัน แต่ว่าคนที่ได้ช้าเนี่ยเขาจะได้งวดเดียวแล้วตู้มเลย สี่พัน คุณก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยกันหมดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคมโอ้เชื่อเหลือเกินครับประมาณสัก ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยคนจะไปใช้กันเพียบเต็มไปหมดอะทั้งแผ่นดินนะฮะอาแต่เรามาว่ากันก่อนตรงนี้ครับ จำได้ไหมครับเราเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของผู้รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งนะฮะอาชีพของเขาก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภอยู่ที่ช่องวันของเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นหนึ่งคนที่ตอนนี้ได้รับสิทธิ์ม สามสิบสาม เรารักกัน เพราะว่าเป็นพนักงานของบริษัทรักษาความปลอดภัยไง มันก็เข้าเกณฑ์ม สามสิบสาม เพราะว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยื่นไปเขาบอกว่าตั้งแต่มีนู่นน่ะตั้งแต่เราชนะเราไม่ทิ้งกันนี่คือโครงการสวัสดิการรัฐโครงการแรกที่เขาได้ <coughs> ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ดับเบิลยู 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 ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม เนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ เงินมาใช้ นะฮะไม่ได้เงินมาใช้ครับวิธีการของน้องคนนี้เขา น้องคนนี้เขาก็เอาบัตรประชาชนแล้วให้แม่เนี่ยไปทำธุรกรรมให้แทนที่ธนาคารกรุงไทยเพราะว่าตอนกลางวันเขาก็ต้องอยู่ที่นี่นะฮะที่แกรมมี่ตรงเนี้ย นะฮะ เออมันจะมีวิธีคือปัญหาในการลงทะเบียนของไอไอเรารักกันกระเป๋าตังตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ตรงที่การสแกนใบหน้า <coughs> ฝากนิดนึงก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากจะให้ฝากก็คืออยากจะให้ฝากว่า <coughs> ถ้าจากนี้เป็นต้นไปแล้วเราต้อง <coughs> ทำธุรกรรมอะไรต่างๆผ่านระบบดิจิตอล นะใช้คำนี้นะ ถ้าเราจะสนับสนุนให้คนไทยนั้นทำธุรกรรมผ่านระบบดิจิตอลผมเชื่อว่าในบัตรประชาชนน่ะใบหน้าของเราในบัตรประชาชนควรจะใหญ่กว่านี้ และควรจะชัดกว่านี้ผมใช้คำนี้ ควรจะใหญ่และชัดกว่านี้แล้วก็ ทำให้มันเป็นรูปปัจจุบันของเราให้ให้มากที่สุดนะฮะ ใครก็ตามที่ไปโมหน้ามากลับมาจากเกาหลี หน้าเปลี่ยนมากอย่างเงี้ยประเภทนี้ผมไปทำบัตรประชาชนใหม่ นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าโครงการต่างๆที่จะได้รับสวัสดิการจากรัฐอะไรแบบนี้เพราะมีปัญหามากจริงๆตรงนี้มีปัญหามากตรงที่เวลามันยืนยันตัวตนผ่าน โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราบางทีมันไม่ผ่านนะนะฮะอ้าวย้อนกลับไปที่น้องฮะน้องชานนท์บอกว่าตอนนี้ ยืนยันแล้วก็มั่นใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยได้รับเงินแน่ เพราะมีสิทธิ์นะแต่จะได้รับวันไหน ไม่ทราบกำลังรออยู่แล้วเขาวางแผนใช้เงินไว้แล้วด้วยอ่ะเราไปฟังเขาดูฮะ
ใช่นะ
ค่ะ
แต่ว่า ไม่ไม่ทราบไงว่าหลังจาก ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วใช่ไหมแล้วทำแล้วต้องยังไงต่อไง
ค่ะ
ผมไม่รู้ไง
อืม ค่ะเรากลัวไหมว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้สี่สี่พันบาทเนี่ย
กลัวไหมถามว่ากลัวไหมผมว่า ไม่กลัวนะแต่ว่ามันได้แล้วไง
อืม
แต่ว่าเงินมันก็อยู่ในนั้นแล้วไงพี่
ค่ะ
แต่ว่า นี่แหละคิดจะจะทำยังไงมันถึงจะใช้ได้ไง
เรารู้สึกไหมว่าการยืนยันสิทธิ์อะมันเป็นเรื่องยากสำหรับเราเรารู้สึกไหม
รู้สึกครับพี่ยากมากเลยอะ
อืม
ยากมากๆเลยอะ
อันนี้เป็นสิทธิ์ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกครับพี่ที่ที่ผมได้นะ
อ่าก่อนหน้านี้
มสามสาม
ก่อนหน้านี้เคย
ได้ไหม
ลงลงทะเบียนรับสิทธิ์อื่นมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยอะ
อ่ะอย่างนี้คือเราต้องยอมรับนะครับรัฐบาลก็ต้องยอมรับว่าการคือได้สิทธิ์มาเนี่ยมันได้ง่ายหน่อยก็คือไปพิจารณาตามอัลกอริทึมของภาครัฐที่
ชานนท์ชานนท์
มีอะไรการันไหม
มี แต่ว่าไอการจะเอาเงินออกมาใช้มันยากนะสำหรับคนทั่วไปอ้าวแนะนำกันตรงนี้ครับ
นี่นี่ อันนี้กระเป๋าตังค์ใช่ไหมพี่
เรามีช่องทางไหนบ้างในการยืนยันตัวตนนะฮะช่องทางที่หนึ่งก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดไปที่แอปแล้วเข้าไปที่
นี่เหรอ
G Wallet นะจากนั้นสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย
ก็ไปทำซะ
แล้วยืนยันไม่ได้
แต่พี่ถ้าหลังจากเราไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วใช่ไหม
วิธีการที่สองในการแก้ไขคือให้คุณนำบัตรประชาชนไปติดต่อกับธนาคารกรุงไทย
แล้วทีนี้ เราก็อ๋อ
ถามไงว่าแม่
นะครับ ไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอก แจ้งมาว่ายัง
แล้วมองหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาโอ้ยขั้นตอนยากเหลือเกินอะไรเนี่ย ผมขออ่านนะ ผมก็ไม่เคยทำซะด้วยคือมองหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย แล้วเข้าไปปั๊บแล้วค้นหาคำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทย แล้วไปยืนยันตัวตนบนแอป Google Map ซึ่งตู้ เอ ที เอ็ม รุ่นนี้มันเป็นตู้รุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยมีกระจายอยู่มากกว่า สามพันสามร้อย ตู้ทั่วประเทศ แล้วพอค้นหาตู้เจอแล้วปั๊บ ก็ให้ถือบัตรประชาชนไปแล้วไปยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาที่ธนาคารกรุงไทยเขาบอกให้ทำแบบนี้ ผมก็ไม่ได้เคยไปนานๆผมจะไปธนาคารกรุงไทยสักทีนะฮะเวลามีธุรกรรมอะไรที่จะต้องติดต่อกับติดต่อขอ รับเอกสารอะไรจากหน่วยงานรัฐเนี่ยบางทีก็ติดต่อผ่านธนาคารกรุงไทยได้ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน อมองหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาแล้วกันแล้วคุณก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนผมเชื่อว่าขั้นตอนมันจะปรากฏมาบนหน้าจอนะฮะ สองเลยคือถ้าท่านไม่ถนัดไม่สะดวกแล้วก็ ไม่ชอบทำอะไรกับตู้อ่ะคือชอบคุยกับคนด้วยกันน่ะท่านก็ไป กดปุ่มคิวแล้วรอรับบริการจากธนาคารกรุงไทยนะฮะ แล้วหากยืนยันตัวตนไม่ทันเงินเข้างวดแรกก็จะได้รับในงวดต่อไปหรือได้รับเงิน สี่พัน บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่นะฮะนี่คือเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าคนที่จะใช้สิทธิ์นั้นท่านต้องไปเองนะฮะในการยืนยันนะเพราะมันต้องใช้ใบหน้าของท่านด้วยนะครับ ดังนั้นต้องใช้หน้าของท่านไปด้วยย้ำอีกครั้งอันนี้ขึ้นให้เร็วๆครับนะแผนภาพนี้ผมเคยเอามาอธิบายกันแล้วในข่าววันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วแล้วมาจำไม่ได้แล้วว่าสัปดาห์ไหนอ่ะแต่ว่าเนี่ย ขึ้นให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ อ้าว นะใช้เงินกันให้ สะดวกสบายใช้เงินให้มันคุ้มค่าที่สุดก็แล้วกันเอาอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ